กิน กินลูกกิน อืม กินให้มันเยี่ยม หัวปลาทูนั่นน่ะลูก หืม ได้กินทั้งน่อง เลยนะวันเนี้ย นี่แหละ พ่อได้กินอะไรลูกก็ได้กินอย่างนี้แหละ ไม่ต่างกันเลย คนกับแมว <laughs> เพื่อนๆเอ้ย รีบกินสิ เออ ก็เก้อกังๆอยู่นี่แหละกินก็รีบกินสิ หัดว่องไวมั่ง ปุยนุ่นมึงอะ กิน นี่แหละครับเพื่อนๆ ก็ นี่แหละ รักมันชอบมันอะแมวเลี้ยงมันอะเลี้ยงมันตั้งแต่เล็กๆมันรอด เป็นเหยื่องูเหลือมมาโตได้ขนาดนี้ก็โอ้โห ผมเนี่ยรักษามันขนาดไหนเนี่ยปุยนุ่นตัวเนี้ย ไม่ได้หรอก แต่ก็เข้าใจนะสอนบอกสอน โอเค ถ้ามันพูดได้มันคงจะพูดอิ่มแล้วไป เออไปอิ่มแล้วไปนอนมึงอย่าไปหาไอ้เหลือมนะไปโอเค